เอ๊ พยายามที่จะเลี่ยงไม่คุยข่าวเรื่องของไทยกัมพูชาละนะครับเพราะว่ามองว่ามัน ไม่ได้เป็นสาระอะไรมากมายแต่อันเนี้ยมาเป็นสาระหน่อยเถอะคืออดไม่ได้แต่ว่ามันก็ขำๆนะเขาบอกว่าเขมรน่ะพวกเขมรกันเองนะครับนะอาจจะเป็นฝ่ายค้านนะเขาแฉกันเองครับแฉว่าฮุนเซนเนี่ยแบนสินค้าไทยแต่ลอบนำเข้านะฝั่งลาวแล้วก็ไปเอาทางฝั่งลาวนะครับนะข่าวนี้ก็เป็นข่าวที่ไม่ธรรมดาเลยนะมันก็เป็นขำๆนะไอ้แจ็คก็เลยไม่ได้เอาข่าวเครียดมานะครับเขาบอกว่า ฝั่งกัมพูชาครับแฉกันเองนะครับว่าฮุนเซนอดีตอดีตนายกนะของกัมพูชาแล้วก็ประธานวุฒิสภาเนี่ยออกมาประกาศว่าแบนสินค้าของไทยเพื่อแสดงจุดยืนทางการเมืองแต่พอหลังบ้านครับปล่อยให้นายทุนเนี่ยนำเข้าสินค้าไทยผ่านสปปลาวแล้ววนกลับเข้ามาในกัมพูชาอีกทีนั่นก็แปลว่าอะไรครับมันก็แปลว่าหน้าบ้านนะแบนหน้าบ้านแต่ว่าหลังบ้านเปิดประตูลับๆนะประมาณนั้นนะครับสรุปให้เข้าใจง่ายๆด่านช่องช่องจอมที่สุรินทร์นะครับยังมีแรงงานผิดกฎหมายของชาวกัมพูชาเนี่ยเดินทางกลับประเทศอย่างต่อเนื่องนะโดยกัมพูชาเนี่ยแบนสินค้าไทยแบบอ่าเป็นทางการแต่ของไทยยังมีขายเต็มตลาดเลยฝั่งนู้นนะครับเพราะว่านายทุนเขมรซื้อของไทยผ่านพ่อค้าคนลาวนะครับแล้วก็นำเข้าไปฝั่งกัมพูชาซึ่งคนกัมพูชาก็ยังมีสินค้าใช้ได้เหมือนเดิมสินค้าไทยใช้ได้เหมือนเดิมแล้วครับแต่ราคาสูงขึ้นแม่นะนะยกตัวอย่างยาสีฟันสบู่แชมพูนะครับพวกปลากระป๋องบะหมี่ซอสนะรสดีผงชูรสพวกนี้รสดีผงชูรสใช้เยอะของกินของใช้แทบทุกอย่างในครัวเรือนนะครับนำเข้าจากไทยนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูมันก็ไปกระทบกับใครมันก็ไปกระทบกับผู้บริโภคชาวกัมพูชาแหละครับนะนะของยังใช้ได้แต่ต้องซื้อแพงกว่าเดิมนะเพราะผ่านหลายมือผ่านพ่อค้าคนกลางนะครับบางพื้นที่อาจจะมีการกักตุนปั่นราคาเพราะว่า นะของมันไม่ได้ไหลตรงเข้าเหมือนเดิมของมันไปอ้อมเข้าลาวมันก็ต้องเสียหลายต่อนะครับผลกระทบต่อไทยเป็นยังไงครับนะไทยก็ส่งออกทางอ้อมไม่ใช่ทางตรงฉะนั้นไทยก็ยังขาดนะไทยก็ยังขายของได้ถึงแม้จะทางอ้อมไม่ได้ทางตรงแต่เสียภาษีค่าขนส่งมากขึ้นพ่อค้าแม่ค้าไทยนะครับรอบชายแดนก็ต้องพึ่งสปปลาวนะครับเป็นตัวกลางในการจัดเอ้าก็ว่ากันไป ผลกระทบต่อสปปลาวครับเป็นไง ก็กลายเป็นประตูสำคัญไงประเทศลาวที่ถูกใช้ในการส่งต่อสินค้าแบบไม่เป็นทางการครับนะถ้ามีการควบคุมดีๆลาวได้รายได้จากขนส่งโลจิสติกดีเลยอันนี้นะพี่น้องชาว ชายแดนนะครับแต่ถ้าไม่มีการกำกับนะเสี่ยงโดนโยนบาปว่า มันเอื้อต่อการลักลอบทั้งที่อาจจะไม่รู้เรื่องเลยก็ได้นะครับก็คือขอเขาสั่งของมาเราก็ซื้อของมาแล้วก็ส่งของไปแต่จริงๆแล้วมันก็คือ มันก็คือโดนข้อหาไงประมาณนั้นก็คือโดนประณามแค่นั้นแหละครับนะ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่การค้าขายชายแดนครับมันคืออะไรครับ มันคือภาพสะท้อนของเกมการเมืองนะของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับกัมพูชาใช้การแบนไทยเพื่อสร้างภาพที่เข้มแข็งทางการเมืองครับแต่สุดท้ายครับคนที่เดือดร้อนคือใครฮะก็คือประชาชนธรรมดานะฮะเพราะว่าเขาเนี่ยคนไอ้ไอ้คนที่สั่งเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้มันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอามันไม่เดือดร้อนเอาเงินมาซื้อของแพงๆไงฮะมันก็ตุนไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะประชาชนนะฮะก็ต้องซื้อของแพงๆโดยไม่เอ่อโดยไม่มีของทดแทนคุณภาพเดิม หรือใกล้เคียงซึ่งสปป.ลาวฮะก็เป็นแค่ทางผ่านครับก็กลายเป็นเบี้ยเป็นหมากในกระดานตัวหนึ่งแค่นั้นนะประมาณนั้นก็การแบนของของเอ่อการแบนของแบบนี้เนี่ยถ้ามันเปลี่ยนแค่ประทาทางเข้าจากประตูหน้าไปประตูหลังแล้วประชาชนต้องจ่ายเพิ่มอันนี้เรียกว่าการเมืองที่คนจนต้องจ่ายค่าภาษีทางอ้อมจริงไหมครับนะก็ท่านผู้ชมก็พิจารณากันเอาเองนะครับ <laughs> ข่าวนี้มันก็ตลกนะตลกตลกมันก็เรื่องปกตินะฮะเราเห็นอะไรมันตลกตลกนะครับอ่ะโอเคขอบคุณผู้จัดการออนไลน์ครับงานนี้
โปรดให้กำลังใจช่อง LT Vision ของเรานะครับด้วยการกดตะกร้าสินค้า Shopee นะครับแล้วก็เลือกดูสินค้าที่ท่านชื่นชอบ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับแล้วก็ทีมงานของเรานะในการนำเสนอข่าวที่ดีๆมาสู่ท่านครับวันนี้นะเสียงที่ท่านได้รับฟังนะชัดเจนนะครับเพราะไมค์ตัวนี้นะไมค์ตัวนี้ครับเป็นไมโครโฟนไร้สาย สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ จี Wireless Microphone รุ่น เจ สิบเอ็ด นะครับแล้วก็มีรุ่น เจ สิบสอง นะครับ เจ สิบเอ็ด เจ สิบสอง ต่างกันยังไงนะครับ เจ สิบเอ็ด นะก็จะมีไมค์เดี่ยวนะส่วน เจ สิบสอง ก็จะมีสองไมค์แบบนี้นะใช้ได้เลยทั้ง iOS และ Android นะครับวิธีกดนะตัวนี้จะตัดเสียงรบกวนได้ด้วยนะฮะตัดเสียงรบกวนได้นะสามารถตัดเสียงรบกวนได้นะหนึ่งระดับสองระดับสามระดับนะครับแล้วก็ทำเสียง Echo ได้ด้วยลองฟังดูนะครับ ฮัลโหลฮัลโหล Echo ไหมนะ Echo เลยนะครับ นะแล้วก็ใช้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็แท็บนะครับรวมถึงเหมาะสำหรับในการไลฟ์สดนะแล้วก็เรียนออนไลน์ต่างๆสนใจติดต่อเลยนะครับ